ไปอยู่ด้วยเขาไม่เขียนนะเขาลังเลลังเลเขาคิด
อืม
เหมือนก็เหมือนกับอะไรเข้าสิงเขานะเข้าสิงเนี่ย
อืม
ตายืนอยู่ เขาไม่เขียน เขาก็นั่งอยู่นั่นแหละถือกระดาษดังนี่เลย
หรือว่าเขาจะใช้พลังบ่
นั่นแหละตาก็ไม่ทราบนะ ตาได้แล้วเลขเบอร์หนูเขียนนะ มันจะออกไหมมันจะถูกไหมล่ะมันจะออกไหมนี่ถูกสองใบละตาถูกทั้ง ทั้งหมด
อ๋อเขาเขียนเสร็จแล้วเขามาบอกตา
ก็ ก็ว่าถูกทั้งหมดตาก็เด็กไม่รู้มัน แล้วแต่เขาจะพูด
จ้ะ
เขาไม่
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไหน ตัวนี้นะ
อ๋อพี่นัทมาจอนี่เลยพี่นัท
สองใบเนาะ
จอ
เออนู่นเขาจับให้เขาจับให้แล้ว
สองใบบ่ลูก
บอกให้เดินเปรี้ยวไม่นาน
ไหนดูสิ
นี่นี่เขาจับให้แล้ว
เนี่ยบ่
นี่แหละสองที่
มันมีกี่ใบนะลุงนะ
สองใบสองที่
อ่าเดี๋ยวคุยกับคุณลุงนิดนึงก่อน คือให้ดูแล้วเมื่อกี้แป๊บนึงเนาะ
ครับ
ค่ะ น้องเขาเขียนให้ยังไงนะลุง
คือวันวันเสาร์เมื่อวานแกวันเป็นวันหยุดเนาะ
ค่ะ
ก็ แกก็ไปกับตาตลอดแหละไปสวน ก็ ประมาณเที่ยง เที่ยง พอดีเที่ยง เดี๋ยวจะเขียนเลขเบอร์ให้ตา เพราะว่าเอ๊ะ ตาก็ แล้วแต่เอง ตอนตาไปดูเขาไม่เขียนเขาว่าแต่ก่อนเขาเขียนลงในดิน
อันนี้เขาเขียนลงอะไรนะ
แต่ก่อนเขาเขียนลงในดินเลขเหมือนกันเลยแต่ว่ามันมันมีลมนะเพราะว่ามันหน้าหนาวอ่ะ
อ๋อ ลมพัดไป
ก็มันเอ่อพัดไปมัน
เลยไม่มีเห็นตัวเลข
มันลบตัวเลขก็ก็เลยเขาบอกว่าตาไปไปตัดลังให้หนูหน่อยครับ
ตัดลัง
ครับ
ตัดกระดาษลังอ๋อ
ตัดลังนี่กระดาษลังนี่
กระดาษลัง
ตาก็ตัดกระดาษลังแล้วก็ ให้แกแกอยู่ข้างล่างตาอยู่บนกระท่อมพอตัดให้ปุ๊บ
ค่ะ
แกก็ไปนั่งเขียนคนเดียวตาไปไปอยู่ด้วยเขาไม่เขียนนะ
อืม
เขาลังเลลังเลเขาคิด เหมือนก็เหมือนกับอะไรเข้าสิงเขานะเข้าสิงเนี่ย
อืม
ตายืนอยู่ เขาไม่เขียน เขาก็นั่งอยู่นั่นแหละถือกระดาษดังนี่เลย
หรือว่าเขาจะใช้พลังบ่
นั่นแหละตาก็ไม่ทราบนะพอดีตาขึ้นไป บนกระท่อม ไปหน้าประตูกระท่อมพอดี อีกสักพักเห็นเขา เขียน เขียน เขียนหลักนี้ก่อน หกหนึ่งสอง
ไหนอันไหน อ๋อไหนดู
ถ้าเก้าหนึ่งสองก็ได้เพราะว่า เลขนี่นี่เป็นตัวเลขอันนี้เราเขียนให้ให้ชัดเฉยๆครับครับอันนี้
อ๋ออันนี้ให้คุณลุงโชว์ก่อนเนาะ ตัวไหนที่เขาเขียนให้ก่อน เอา
นี่เขาเขียนในปากกา เก้าก็ได้หกก็ได้หนึ่งโอ้หกหรือเก้าหกหนึ่งสอง ถ้าตีเป็นเก้าเก้าหนึ่งสองเนาะ
อันนี้คือเขาเขียนตรงนี้บ่
ครับเขียนตรงนี้นี่นี่
ที่มันไม่ชัดเนาะ
ลายลายลายมือเขานะนี่
อ๋อ ลายมือเขาแต่อันนี้คุณลุงเขียนเอาปากกาเมจิกเขียนให้มันชัด
ลายมือเอ็นฟิล อ่าเขียนให้มันชัดนี่ตัวนี้ตัวใหญ่
อืม
นี่นี่เอาแน่ๆก็เลขเขาเขียนในปากกาปากกามันมัน
อืม หกกลับเนาะ
ขับหกกลับ
เป็นเลขหกกลับเด้อนะคะท่านผู้ชม
ถ้าเรามองฝั่งนี้มันก็เก้าหนึ่งสองเนาะ
จ้ะ
แต่ถ้ามองอย่างนี้มันก็หกหนึ่งสอง
หกหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองเนาะ
ครับ
อ่ะประมาณนี้
แล้วก็
ไหนตัวไหนอีกลุงทีนี้เขาเขียนให้
แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งเขาก็ยกมาเขียนบท
ครับ
ศูนย์แปดสาม บางบางคนเขามองว่าศูนย์แปดห้าห้าแต่ตาว่า มันมีหัวอย่างนี้มันน่าจะศูนย์แปดสามสามเนาะ ก็เลยเอาตามนี้แหละตามเลขเขาแล้วก็
อืม จ้ะอันนี้เขาเขียนเนาะ
ครับอันนี้เป็นเลขที่เขาเขียนแล้วตาเอาลิควิดมาเขียนให้มันตัวใหญ่
เมจิก
เมจิกเออเมจิก
อันนี้ลายมือเขาเนาะ
ลายมือเขานี่นี่
ศูนย์แปดสามสามถ้ามองอีกทีก็เป็นห้าก็ได้เนาะ
ลายมือเด็กมันอย่างนี้แหละ ครับ แปดห้าห้าก็ได้นะมันมี
อืม อันนี้ลุงเขียนให้ชัด
ครับ
เขียนให้ชัดก็เลยศูนย์แปดสามสามประมาณนี้เนาะ
ครับ ก็ตามเขียนตามแนวทางเขาแหละที่เขาเขียนก่อน
ค่ะ ค่ะ
ก็
นี่เด้อนะคะของน้องเอ็นฟิว
ลุงก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมัน
นี่ จะมาไหม
จะมาหรือไม่มาเขาเด็กเขาเขาเขียนเอง
เราก็ไม่รู้ จ้ะ
ดูตัวลายมือรู้แหละ
ศูนย์แปดสามสามเนาะแต่ลุงเขียนให้มันชัดขึ้นให้มองเห็นชัดขึ้นนะคะท่านผู้ชม
ครับ ชัดขึ้นครับให้มันชัดขึ้นเอาเอาไปพิจารณาดู
จ้ะ เอาไปเป็นแนวทางนะ
ครับ
เอานะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับเขาก็เขียนให้ทุกงวดนั่นแหละ
เพราะว่า จ้ะเขาให้ทุกงวดถูกทุกงวด
หลานเพราะว่าเสาร์อาทิตย์แกก็ไปเล่นกับตาตลอดในสวน
ค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้เลยเด้อนะคะ
ตาถามเขาเขาเขียนแล้วตาหนูเขียนเลขเบอร์ให้แล้วนะมันจะถูกไหมล่ะตาถาม
อืม
เขาว่ามันจะออกเออตาถามว่ามันจะออกไหมล่ะออกเลยตานี่ ออกทั้งคู่เลยออกทั้งสองใบเขาว่า
ออกทั้งสองใบ
ครับอันนี้แนวทางเขาพูดลุงก็เก็บเอาไว้อย่างเงี้ยนะ
อืม อืม
แต่ไม่รู้ว่าออกไม่ออกก็เด็ก เนาะ
ใช่
เด็กมันพูดยังไงก็ได้คือตามแนวทางเขาเขียนให้แล้วเขาก็พูดตามนั้น
จ้ะเขาคิดยังไงเขาก็พูดอย่างนั้นแหละ
ครับ
อืม
บางทีเขาอาจจะมีอะไรในตัวเขาก็ไม่รู้เราไม่รู้
แต่เขาไม่ได้ไม่ได้พูดถึงเรื่องพลังจิตใช่ไหม
ไม่ได้พูดงวดนี้ไม่ได้พูดเพราะว่าเขาเขาเคยพูดมาสองสองงวดแล้วเนาะ
อ๋องวดนี้ไม่ได้พูดเนาะ จ้ะ
สองงวดแล้วบางที
แต่ทีนี้ตอนที่เขาจะเขียนเขาก็
คิด
คิดก่อน
นานเป็นห้านาทีอะ
คิดก่อนเนาะ
ถ้ายุงลุงอยู่ใกล้ยืน ดูเขาไม่เขียนลุงขึ้นไปนั่งบน
อืม
บนห้องในครัว
จ้ะ
ในหน้าประตูเขาอยู่ข้างล่าง
อืม
เขาก็เลยเขียนคิดตั้งนานเห็นเห็นเขียน เขาเขียนอันดับแรกลุง แอบดูเขาเขียนหลักสองก่อน
อืม
แล้วก็มาหนึ่งก็เขียนถอยหลังนะ
อืมโอ้เขียนถอยหลังบ่
ครับเขียนถอยหลังหลักสองก่อนแล้วก็หนึ่งแล้วก็หก
โอ้เขียนถอยหลัง เขียนถอยหลัง
แต่นี้เขาเขียนเป็นเป็นแนวทางอันนี้ศูนย์เขาเขียนกลมๆก่อนเขาว่า ศูนย์กลมๆเขาว่าแปด สามสาม
เขาพูดด้วยไหมลุง
เขาพูด
อืมลุงแอบดูใช่ไหม
แอบดูแอบดูดูว่าสามสามลายมือเอ็นปิว
จ้ะ
นี่ศูนย์แปดสามสามอันนี้เพียงแต่แนวทางลุงมาเขียนให้เลขใหญ่
อันนี้ จ้ะอันนี้คือเขาเขียนถอยหลังเลขสองก่อนแล้วก็เลขหนึ่ง
ครับเขียนถอยหลัง ครับแต่อันนี้เขียนตามตามแนวถูกต้อง
ตามแนวเลยโอ้โหศูนย์แปดสามสามเลย
ครับตามแนว ศูนย์ศูนย์ศูนย์เรียงหน้าเลย
อืม
แล้วก็แปดสามสามดูดูอ่ะนี่
ค่ะ
แนวทางเขาเขียนนี่แล้วลุงมาเอามา เขียนซ้ำให้มันชัดมากให้คนเขาดูนะ
ค่ะเพราะว่าเขาดูไม่เห็นเนาะ
ครับ ก็แนวทางตามเขาเขียนแบบนี้
ตามที่เขาเขียนให้
ครับ
ตามที่เขาพูด
ครับ
แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะบอกให้เขาเขียน แต่เขาป่วยไปนานเนาะลุงเนาะ
อาทิตย์หนึ่ง
ป่วยไปอาทิตย์กว่าๆแหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ โดนสองเข็มถึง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 ได้ดีขึ้น
โดนสองเข็มถึงดีขึ้นนะคะแต่ตอนนี้น้ำมูกก็ยังไหลอยู่นะลุงเนาะ
ครับครับ
น้องเอ็นฟิลนะคะก็
เพราะว่ามัน
ก็ถือว่าน้องน่ะยังเขียนให้เหมือนเดิมโดยที่เราไม่ได้บังคับไม่ได้บอกนะคะ
ครับ
ให้เขาเขียนเขาเขียนให้เองอ่าแอดมินย้ำเสมอว่าถ้าน้องเอ็นฟิลเขียนให้อ่าด้วยตัวที่เขาเขียนให้เองเนี่ยคือจะแม่นนะแอดมินแอดมินมณีอ่าสังเกตดูว่าแม่นแต่ถ้าคนอื่นไปถามเนี่ยเขาจะเขียนให้มั่วไปเลยนะคะไม่ต้องถามอ่าไม่ต้องถามก็คือ
ครับ ใช่ใช่ ไปบอกบังคับให้เขาเขียนเขาเขียนมั่วแหละเด็ก
จริง บางคนไปทำหน้าสงสารเนาะ
ครับ
ว่าเขียนให้น้อยน่าสงสารเขาก็เขียนให้นะลุงเพราะว่าเขาเป็นเด็ก
ครับ
ผิดถูกเขาก็ไม่รู้หรอกเขาก็เขียนมั่วไปอย่างนั้นแหละแต่ที่แน่ๆนะคะ อ่าท่านผู้ชม เอฟ ซี ก็อาจจะสังเกตเห็นเหมือนกันกับแอดมินีกับคุณตาถ้าเขาเขียนให้เองเลขจะแม่นใช่ไหมลุง
ครับ
เลขมันจะแม่นนะคะท่านผู้ชมนะคะแต่อ่าเข้ามาแล้วสิบสี่งวดติด
แม่น
งวดนี้เป็นงวดที่สิบห้า
งวดนี้เป็นงวดที่ห้า
นะคะงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะเป็นงวดที่สิบห้าเข้ามาสิบสี่งวดติดๆมารอลุ้นงวดที่สิบห้านะคะจะเป็นยังไง เนาะค่ะเนาะ
ก็ติดตามดูครับ
ติดตามดูเนาะ
ครับ
ค่ะให้เป็นเพียงแนวทางเด้อนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับแนวทางของน้องแอนฟิลนะคะถือว่าน้องนี่ คือมีเซนส์นะคะอ่าทำสติสถิติได้ดีนะคะเดินดีมาตลอดนะคะยังไม่หลุดนะคะเพียงแต่ว่าน้องให้อ่าหลายตัวหน่อยเนาะก็จับคู่เอา
ครับ ครับ
บางครั้งก็ไม่ไม่เยอะตัว น้อยตัวเนาะ
ครับแล้วแต่เขาเขียนสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวแล้วแต่แล้วแต่
ก็แล้วแต่ ค่ะก็จับคู่เอาก็มี
เขาเขียนได้แค่นั้นแค่แค่ไหนเขาก็ให้ตาแค่นั้นแหละเขาว่านี่เลขตาเลขเบอร์
จ้ะ เราไม่สามารถที่จะบอกเขาว่าเอาแค่สามตัวพอหรือสองตัวพอเนาะ
ไม่พูดตาไม่พูด
แล้วแต่เขาไม่พูด จ้ะ เขาเขียนให้ยังไงก็เอาอย่างนั้นให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี รับชมนะคะจับคู่เอาเด้อนะคะ จับคู่เอานะคะสำหรับแนวทางของน้องแอนฟิลน้องมีเซนส์เลขพลังจิตแต่งวดนี้ไม่พูดพลังจิตแต่ใช้สมาธิ
สมองสมาธิคิดทั้งนานอ่ะ
ใช้สมองคิดตั้งนานเนาะ
ว่าจะเขาจะเขียนอ่ะเขาอยู่เป็นห้านาทีอ่ะ
เขาคิดว่าเออถ้าเขียนมั่วก็ไม่ได้เนาะเราต้องคิดก่อนว่าตัวนี้มันจะออกจะมาไหม
ครับ มันมันต้องมีอะไรในตัวเขาเลย
เนาะ
ถ้าคนให้ไม่ถูกบานี้จับปากกาแล้วก็เขียนอะไรก็ช่างเสร็จเสร็จไงเสร็จเสร็จไปเลยอันนี้เขาเหมือนกับเหมือนกับคนรอบังคับ
เสร็จเสร็จไปเลย
รอดูให้เวลาเวลาเวลาให้คนอยู่อยู่ใกล้หรือยังไงนะเขาถึงเขียนอ่ะ
อืมจ้ะ
เนาะ ธรรมดาถ้าคนไม่ให้เคยเขียนให้ถูกนี่จับปุ๊บเขียนเลย
อืม
เอ้ายังไงถูกไม่ถูกก็ช่างอันนี้
ลุงลุงอยู่ใกล้
อันนี้น่าจะ
ไม่เขียน
ไม่ไม่เขียน
ลุงอยู่
ลุงเดินออกขึ้นไปบนครัวถึงเขาจะเขียนลุงก็แอบดู
อืม
แอบดู ยืนดูเขาเขียน
ได้แล้วเขาก็เอามาให้
ครับ ตาได้แล้วเลขเลขเบอร์ตาได้แล้วเลขเบอร์หนูเขียนน่ะ มันจะออกไหมมันจะถูกไหมล่ะมันจะออกไหมนี่ถูกสองใบละตาถูกทั้ง ทั้งหมด
อ๋อเขาเขียนเสร็จแล้วก็มาบอกตา
ก็ เพราะว่าถูกทั้งหมดตาก็เด็กไม่รู้มัน แล้วแต่เขาจะพูด
จ้ะ
เขาไม่
อืมขอบคุณคุณลุงมากๆเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะให้แนวทางของน้องแอนฟิวอยู่กับแอนฟิวตลอดนะคะเขียนไม่เขียนตาจะรู้ดีที่สุดนะคะ
ครับ
พอเขียนได้แล้วก็มาบอกแอดมินนะคะขอบคุณคุณตามาจากจับคู่เอาด้วยนะลุงเนาะ
จับคู่เอา คู่เอา
จ้าขอบคุณค่ะคุณลุง
ครับขอบคุณครับ
จะเดินทางไปทำบุญแล้วนะคะท่านผู้ชม
ครับ